Mister DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาอย่างยิ่งใหญ่ที่ Mister DIY สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้านจัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขา ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคมนี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคม เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรี สินค้าพรีเมียมสุดพิเศษจาก Mister DIY เก๋เท่ไม่ซ้ำใคร ร้าน Mister DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ของใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์เครื่องเขียน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ารับประกัน ราคาถูกเสมอ และอย่าแปลกใจถ้าเราถูกกว่า ว้าว พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคมนี้ ที่ Mister DIY สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรี สินค้าพรีเมียมสุดพิเศษจาก Mister DIY เก๋เท่ไม่ซ้ำใคร พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่ Mister DIY สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา Mister DIY สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคมนี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ